สวดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนเด็กๆวานแหกันนะผมเพราะคนอีสานครับผมคนอีสา,านนี่ถึงวันแหกเป็นทุกคนครับผมมาถาวงครับผมนี่อยู่มาถาเนี่ยผมมาจะมาสอนอีกหน่อยครับผมสอนอีกหน่อยอยู่ยใครไก่ศิรภพบ,บ็อกซิ่งดีรับไก่ไก่อยู่ที่ด้านมะขามเตี้ยครับผมใครผู้ใดสนใจอยากกินปลามาเลยนะครับผมมาเบิง้งวิธีสอนวานแหกครับผมมาเบิ้งครับผมสอนอีกหน่อยว่านแหกครับผมมาเบิง้ง บิงครับเพี่น้องครับเบิงนีผมอีสอนหน่อยว่านี่ไเป็นยังไงครับผมีวิธีการทำานี่ครับผมอูเางนี้ครับผมเบิ้งจับปึ๊บโอ้โหขนาดเงเลยครับพี่น้องครับเบิ้งบันวบนี่เบิ้งบันควบเรยบานนี้เด้อ กูเนี่ยไ้นอกบอกว่าเจ๋งเยโอ้โหเยเียตายเลยเานี่น้องเกมเป็นคนเป็นอาสาสมัครับผมว่านี่อาสาสมัครครับว่าจะหวานแห่ได้หรือเปล่านะเบ่ยเจับจับนีอเมือสายมือมขวาจับมือขวาจับไว้ ให้คูนี่ให้เอาติดติดปลาตัวไม่เหรอเนี่ยงูลงไปปลานลืมไหมใช่ไหมให้คูช้อนให้บันลืมบันลืมกินกระดางไงอันนี้นะครับดูครับนี่ครับดูน้องเกมจะหวานได้หรือไม่อ่ามือจับมือจับตรงนี้ไม่ช้อนให้ช้อนมือพึ่งของใครครับดิเราให้มันเห็นได้ที่ของพ่อป่ะ ตอเลยนะไปน้ำเป็นอาาไอ้แหละอันนี้ไมี้หอบเไปเงี้ยไนะตามองไปนนดูเียงนีดูด้ดได้ลบลบลอ่าดูนะครับดูนะครับดูไม่ได้ใจไม่ได้อาตัวครับตอนนี้เ่าไปโอ้โห i don't know